สวัสดีค่ะ พบกับช่อง เจ บี เอ็น นะคะ วันนี้ก็พบกับเบนนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาพูดเรื่องวรรณคดีเรื่อง มัทนะพาธา มัทนะพาธามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ตำนานแห่งดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในดินแดนสวรรค์ เทพบุตรสุเทพกำลังกลัดกลุ้มและทุกข์ใจมาก เพราะหลงรักนางมัทนา เทพธิดาผู้มีรูปโฉมงดงาม แต่นางกลับไม่สนใจเขาเลย สุเทพจึงให้มายาวินวิทยาธรผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์คาถา ใช้มนต์เรียกนางมัทนามายังวิมานของตน แต่ด้วยฤทธิ์มนต์ทำให้นางมัทนามึนงง จนพูดจาไม่รู้เรื่อง สุเทพจึงสั่งให้มายาวินคลายมนต์สะกดและพูดเกี้ยวลำพึงรำพัน ขอให้นางมัทนารับรัก แต่นางมัทนาไม่มีใจให้สุเทพจึงกล่าวปฏิเสธไป สุเทพโกรธมาก จึงสาปให้นางมัทนาไปจุติเป็นดอกกุหลาบบนโลกมนุษย์ ให้นางคืนร่างเป็นหญิงสาวในคืนวันเพ็ญ หากนางมีความรักเมื่อใดก็จะคงรูปเป็นมนุษย์ไปตลอด ไม่กลับคืนร่างเป็นดอกกุหลาบอีก พร้อมบอกแก่นางมัทนาว่า หากวันใดนางมัทนาผิดหวังในความรักขึ้นมา ก็ให้อ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากสุเทพได้เลย มัทนาในร่างดอกกุหลาบจึงลงมาจุติณกลางป่าหิมวัน ฤาษีกาลทศิลป์ผู้รู้ว่าดอกกุหลาบดอกนี้เป็นเทพธิดาที่ลงมาจุติ จึงขุดดอกกุหลาบไปปลูกไว้ใกล้อาสม และดูแลนางมัทนาเหมือนลูกสาว จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้าวชัยเสน กษัตริย์ผู้ครองเมืองหัสตินาปุระ เสด็จมาท่องเที่ยวล่าสัตว์ในป่า เมื่อชัยเสนได้พบกับนางมัทนา ก็ตกหลุมรักนางมัทนาทันที และนางมัทนาเองก็แอบมีใจให้ชัยเสนเช่นกัน ทั้งสองกล่าวคำสัญญารักแก่กัน ฤาษีกาลทศิลป์จึงจัดพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่ายให้แก่ทั้งสอง จากนั้นชัยเสนจึงพานางมัทนากลับเมืองหัสตินาปุระ แต่ชัยเสนมีมเหสีอยู่แล้ว คือนางจันที นางจันทีเมื่อเห็นความรักที่ชัยเสนมีต่อนางมัทนา จึงเจ็บปวดและโกรธแค้นมาก จึงขอให้พระบิดาผู้เป็นราชาครองเมืองแคว้นมคธะ ยกทัพมาศึกกับเมืองหัสตินาปุระ ชัยเสนจึงไปออกรบ และเมื่อสบโอกาส จันทีจึงออกอุบายลวงว่านางมัทนาป่วย เมื่อชัยเสนมาเยี่ยมนางมัทนา จันทีก็ร่วมมือกับคนใช้ช่วยกันจัดฉาก ใส่ร้ายนางมัทนาว่าแอบเป็นชู้กับสุพาง ทหารเอกคู่ใจของชัยเสน ชัยเสนได้ทราบก็โกรธมาก สั่งให้เพชฌฆาตประหารมัทนาและสุพางทันที แต่เพชฌฆาตสงสารจึงปล่อยทั้งคู่ไป นางมัทนาจึงกลับเข้าไปในป่าพร้อมกับศิษย์ของฤาษีกาลทันศิลด้วยความโศกเศร้าและเสียใจ ส่วนสุพางเองก็ปลอมตัวเข้าไปในกองทัพและออกรบจนเสียชีวิตในหน้าที่ ชัยเสนมารู้ความจริงภายหลังจากพราหมณ์เฒ่า ผู้เคยรับใช้นางจันที ว่าจริงๆแล้วนางมัทนาไม่คิดคบชู้กับสุพางเลย ทั้งหมดเป็นแผนของนางจันทีที่ต้องการใส่ร้ายนางมัทนา เมื่อรู้ดังนั้นชัยเสนก็เสียใจอย่างมาก และคิดจะฆ่าตัวตายตามนางมัทนาไป แต่เพชฌฆาตบอกว่าตนละเมิดคำสั่งไม่ได้ประหารสุพางและนางมัทนา ชัยเสนจึงรีบไปตามหานางมัทนาทันที แต่ในขณะนั้นมัทนาผู้เศร้าเสียใจในความรักก็ได้อ้อนวอนขอให้สุเทพช่วยตน สุเทพจึงปรากฏตัวพร้อมกับรำพันความรักจากนางมัทนาอีกครั้ง โดยเสนอตำแหน่งมเหสีให้ แต่นางมัทนาก็ยังคงปฏิเสธเช่นเดิม สุเทพโกรธมาก จึงสาปให้นางมัทนากลายเป็นดอกกุหลาบตลอดไป พร้อมขอพรจากฤาษีกาลทันศิลให้ดอกกุหลาบนี้ไม่โรยลาจนกว่าตนจะสิ้นอายุขัย ฤาษีกาลทันศิลก็อวยพรให้ และบันดาลให้ดอกกุหลาบไม่มีวันสูญพันธุ์ไปจากโลก หากผู้ใดมีใจรักต่อกัน ก็ให้ดอกกุหลาบนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักสืบต่อไป ค่ะ ก็ตำนานแห่งดอกกุหลาบก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย